รถน้ำมันเบิดครับพี่น้อง รถเสีย รถฮ้าง รถน้ำมันเบิด ผมสิมาบอกวิธีแก้ไขเด้อพี่น้องเด้อ ยามเฮาขี่รถมามอเตอร์ไซค์เนาะ ถ้ารถน้ำมันเบิดหรือว่ารถเสียรถฮ้าง มันมีวิธีแก้ไขเด้อพี่น้อง ปกติ นี่แดดฮ้อนๆ สิเนาะครับเนาะ ปกติคันเฮารถฮ้าง รถเสีย รถน้ำมันเบิดนี่ เฮาสิต้องเข็นแม่นบ่ครับ เข็น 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 ถ้าโชคดีแน่ ก็สิมีคนมาซอยยันซอยถีบให้ แต่ว่ามันบ่มีคนมาซอยถีบซอยยันให้เฮา ผมมีวิธีแก้ไขครับพี่น้อง ถ้ารถเฮาน้ำมันเบิด รถเสียเนาะ มันสตาร์ทบ่ติด มันไปต่อบ่ได้แล้ว ก็คือมันต้องจอดตากแดด มันไปต่อบ่ได้แล้ว มันสิมีวิธีครับที่เฮาบ่ต้องเข็นให้มันเมื่อยนะครับนะ มันสิมีวิธีที่บ่ต้องเข็นให้มันเมื่อย แล้วก็มันสิเฮ็ดให้เฮาไปฮอดจุดหมายได้แบบสบายๆ นะครับผมนะ บ่ต้องไปเมื่อยขาเมื่อยแขน บ่ต้องไปย่างเข็นให้มันยากนะครับผมเนาะ แล้ววิธีที่ผมจะบอกนั่นก็คือ เบิ่งดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ จะเป็นแบบนี้ครับ นี่แหละครับพี่น้อง วิธีนี้คือแบบว่าเฮาสิบ่ต้องได้ไปเข็นเองนะครับ เฮาสิได้นั่งขับรถสบายๆ สิเลยนะครับนะ ก็คือวิธีที่ผมสิบอกก็คือ ให้น้องซุกครับ ถ้าผู้ใดมีเมียก็ให้เมียซุก ผู้ใดมีผัวก็ให้ผัวซุกนะครับเด้อ เฮาก็สิได้นั่งจับรถไปแบบสบายๆ สิบ่ต้องเข็นนะครับ
แนวสบายมึงมันยากกู ว่าแม่งกูเห็นมึงนั่งสบายอยู่หั่นติ โอ้ย
โอ้ย
มาแล้วมึงบอก เปลี่ยนกันเลย มาเปลี่ยนกันเลย แม่งสบายแต่มึงนะ กูก็สบายอยู่
เป็นไงพี่น้อง สบายอีหลีครับ สบายอีหลี แต่ว่าสบายแป๊บเดียว ตอนนี้ได้ลงมาเข็นแทนแล้วครับ
สมน้ำหน้าแน่ นี่กูบ้าง